กินแล้วก็แบ่งกระสอบกันบ่บัดนี้
เนี่ย ที่ว่าให้ทำไม่แน่
เท่ากับแบ่งให้ไปแล้วล่ะกับไข่เท่านั้น
ไอ้กินได้หมู่บ้าน
มันจะบ่มานำกันนี่
ฮะ
เออ
เอาหมูเข้าไปสอบหรอ
ว้าวเมื่อจะกินมันทำอาหารค่ะ
มองนั่งรถฝนดีที่สุดแล้ว
มันหากันตัวมัน
ย่ำฝน
ม่วน เป็นคำเราไปงานถึงกันมัน
มันเคยเดี๋ยวโพสต์
ของน้ำมันกลัวฝนตกแห้งหาให้พุ่ง
เงียบมิดอิ่มๆเลย
ไม่ได้ข้าวเหนียวเนี่ยขอบคุณข้าวเหนียว
พอแล้ว ของภายในของพินิจบ่
ยังป้าไม่รู้
อ้าวของพินิจคือลืมเลยก่อน
ป้า
อืม
ลืมละ
ลืมกระเป๋าแล้ว
ลืมหยัง
ลืมกระเป๋า
ลืมกระเป๋าเงิน
ทั้งโทรศัพท์ทั้งกระเป๋าตังค์ไปได้ยัง
แล้วกลับมาเอาบ่า
แล้วมันจะละขึ้นมาเอามัน
ไงเนี่ย
เดี๋ยวแล้วกลับมา
มาคนเทินมัน แล้วก็มาเอา
เดี๋ยวเรางงเงี้ยหา ทุกอย่างก่อนเราเห็นดูใหม่ๆเอาโทรศัพท์เราไปวางไว้เลย พอไปเห็นเขาเอามาวางไม่นานเลย
เอ้าแล้วลุงไปไหนอะ
ไปหาไอ้ที่
ใครที่แบบว่า
เราไหวแล้ว
ไปคุย
นั่ง มันไม่ไปเอาผลใบสี
เอาว่าไม่ไปเอา
เอาเขาป้าว่าเขาบ่ทันได้โทรมา
มันหมดแล้ว หมดแล้ว
ไปนี่แล้ว
หมดแล้วบ่ายสาม
ไอ้เปรี้ยวอย่าชวนเจ้าไปกับไอ้แอนไปเบิ่งเลข
แต่มื้อนี้แล้วแต่มื้อนี้แล้วยังบ่ายสามมื้อ แล้ว
อืม
ที่เราบอก
แอร์มันโทษแล้วไม่เห็น มาแล้ว
มาเอากินกันนะเอากิน
ใหญ่
กินกันนะ
ปิดไว้มันปลาเผาค่ะคำบอกทันได้มีให้กินกดกด
ค่อยยังจะกินหมด
ตอนสองเขาก็ยังถึง เด็กทำงานต่อ
รู้ไหมเนี่ยค่อยจากนี้ไปข้ามถนนไปซื้อกับย่าสองสามเลนเองนะสี่เลน
บอก ขนาดนั้นเลยบอกสองเผา
คือบ้านแว่
เออถามย่าอยู่เนี่ย
ยังไปซื้อบ่
อืมลุงจอยอยู่
ไม่ ข้าวกินข้าวกับจิ้มเกลือ
ไอ้เสือโหลดคลิป
ยังไงมีเกลือแซ่บ
แอนโหลดคลิป
เกลือมันแซ่บแต่มันเนื้อมันเยอะ
แม่ดาวก็นางก็ไปโหลดคลิปอยู่โดง
มันเป็นไปหาพัน ชอบไปหาผู้ไปนั่งงมมา กินเยี่ยมเต็มหัว
เขาก็ไปอยู่มันเขามีซูมือเขาว่าเขา
ๆรู้ไหมยิ่งอย่างนั้นเนี่ยป้าลุงเล่าให้ป้าฟังแล้วเหรอ
มือข่อย บ่เห็น
อยากให้แค่มากกว่า
ป้าบอกไม่ได้
อืม
มันบ่เกี่ยว
ก็เลยได้คนละพัน
อืม
อืม
หมูเพียนทำนะมันเดี๋ยวไปได้อยู่ ไม่ได้
แอนก็บ่ได้ไปแล้ว
ทีนี้แม่ก็เลยให้400เป็นค่าน้ำมันลุงไถนา แล้วก็เลยพันเหมือนเดิม
มันถ่ายงานอยู่ บ่เห็น
มาเยอะ
ว่าเราเห็นเราเข้าห้องบ่ได้
เอาละ
เราเข้าได้หยัง เราเข้าห้องแล้วไปพุ่งไปเกินไปกินวาน
อืม
มันก่อน
อืม
ป้าไปนะ
นะ
โทรศัพท์ฮัลโหลแล้ว
เปล่า
ไปลักลูกบิดเจอเด้อ
โอ้ย
รถดีของกวนละ
ไม่ได้
ลูกบิดที่เขาซื้อมาเมื่อไหร่วะ ที่เจ้าจะมาใส่ของเจ้า
เมื่อไหร่จะเจอ เมื่อเสียเงินพอ
เอาให้ป้าเก็บไว้
อืม
สองดอก
ยังพอจะเห็น
เงินไม่เอาไป
ไม่ได้ก็แค่เห็นกุญแจอยู่
มันเด้ที่เราไป
ให้เปรี้ยวมันปิ้นให้เอาว่าเป็นพวงของร้านนะมีเบอร์นั้นเบอร์นี้กุญแจไว้ ถ้าแขกมากให้เขาจะดอกหนึ่งแล้วก็จะได้ล็อกของล็อกของ
ที่เคยพักโรงแรมหมดนะ
เออ
มันกุญแจโรงแรมกุญแจสำรอง
แต่อยู่ในบ้านชุดหนึ่ง อยู่ในห้องชุดหนึ่งแล้วก็ไว้ให้เขาเจ้าชุดหนึ่ง
เออแล้วเขามาก็เออเขาอยู่
บ่ออกเขาตัดเหรอ
เอาเอออยู่เขามาพักมันก็ เอาเออเขาอยู่
ที่ตักเล็บรอ
มาค่ะกินข้าวกันนะจ๊ะ
น้ำดำแล้วก็ไม่เก็บ
เขาจะต้องซื้อพวงกุญแจมาอย่างนี้
มันแร่ไงผักชี
เยอะแยะเลยนะ
งาม
โคน
คะกับข้าวอร่อยมาก แล้วผลมาอีกแล้ว
กะเพราเราไปอยู่ตรงนี้ปั๊บกะเพรางามไหมเนาะ
กลับบ้านนั่ง เป็นที่แก่
ถ้าว่า ไปทางไหนแล้วต้นผักใช่ไหม
อืม
ถ้าว่าคนบริหารน้ำมันตายแล้ว
ยัง
อุ้ยแจกไปใส่มันกินตายต้นหนึ่ง
ไม่ตาย
สวนผักสวนต้นสวนผักเลยนะ
เป็นสวน
เข้มบ่
มันเป็นตั้งแก่กะเพรา
เอาหวยมันไม่ได้เกลือ
อืม
เอากระดาษเลย
เข้ม
มันงามนี่แท้ว่ามันใหญ่มาหยอบลงอย่างมันเก็บ บ่งาม
มันก็หนัง
เหยียบผักทำไมยังงามเลย
ไม่เก็บ
มันรู้ทีหลัง
แข็งนะตายอ่ะ
หยอบลงหยอบลงเปื่อยถึงแบบ
กินแล้วเลย กินเลย
แล้วเป็นไม่เอาทุกคนกินไม่เอาไป
มันเข้ม
เรียกกินเลยไม่ต้อง
เลย
เดี๋ยวเป็นก่อนเป็นก่อน
ไม่มีใครแล้วมีแค่เสือกับลุง
เลย
เออ
แค่นี้ไปแกงถูก แล้วมันนี้
แค่ยัง
ลุงก็ไปลงคลิปบอกโดมบอก
แค่นั้นกิน
ลุงว่าไปซื้อเขาไปซื้อได้
เมื่อกี้ซีล่าเขาไปถ่ายรูปดึงเอวเขาปิ้วปิ้วแว่ง ไปยางพยายามล้มทับเราแล้วก็ตั้งแต่เขาดึงมาวันนี้เลยนะ
เออ
แล้วกดพอแกให้
เขาแต่ก็อย่ามาใกล้หรอกแล้วก็ปิวแว่งอยู่
ป้าที่บ้านก็ดูทุกวันแต่ไปกอดป้าดา
เมื่อลาก็ถามนะ
แกบอกว่าจำ
คุณเจ้าไปเปิดประตูแดงลูกกี่พัง
พี่แอนเนี่ยถามไม่ถามคนนึง
เบิดก็จะเปิดยังไง
ถามดิเขาเปิดยังไง
โอ้แกห้องนี้ได้ตัว
พี่แอนกับป้าดาไปพี่แอนกับป้าดาไปปลูกไปทำวันแรกเลยดิ
มันพังเหรอ ต้องจ่ายค่าลูกบิดนะลูกบิดค่อยซื้อมาแพงมากเลยนะ
ลูกบิดใหม่ๆอ่ะ 300 กว่าบาท400
เราไม่ต้อง
ลูกบิดค่อยเพิ่งเปลี่ยนนะจ๊ะ
ต้องเปลี่ยนทุกอันเลยห้องเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้หนูแล้วแกไม่ได้
ซื้อมาเปลี่ยนใหม่4 อันนะ
จะเอาไม้จิ้มเลย ไม้จิ้ม เออแล้วก็บีบลงไปถ้วย
ซื้อมารอบสองรอบแรกมัน
300กว่าบาท
โอ้ ย ฮัลโหลเห็นแล้ว
แต่ตัวนี้บ่แม่น 300ที่ข้อยไปใส่เนี่ย
แล้วก็หูปากกาเขาเหลือ ใช่บ้านอะไร
จ้ะ
อ๋อ
เออ
เออแล้วเขาทำไมรู้ว่าก้าเราเหลือเนาะ
พ่อใหญ่อันนี้เด้พ่อใหญ่ที่ว่ามาซอยเฮ็ดงานในปูนดิ
แล้วก็หูปากกาเขาเหลือ
บ้านวรศรีดิ มันรู้จากพี่นิดน่ะบ่
สงสัยถามนี่ละมั้ง
เออกับพ่อใหญ่อันนี้เด้ที่
จะบ
ไม่ใช่
มักมาเฮ็ดนำ
ริเบิ้งคลิปบ่
มันคนละบัญชีใช่ไหม
แม่บ้านที่มามัดผ้ามาเฮ็ด
ที่จะโอนมาน่ะ
มีจะมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งชอบมา
เออเออเดี๋ยวจะ
พี่ต้องบอกราคาเขาเหลือ
สงสัยข้าวเขาไม่พอ
ที่ขับรถซาเล้งเหรอ
เออเดี๋ยวจะเปิดเบิ่งกินข้าวอยู่ใครกินแค่นี้
ครับ แต่คนนี้ผมจำมอเตอร์ไซค์สีแดงๆได้
มันไม่ยังได้โทรไปถามหรอกแค่นี้แหละ
อ้าวคุณ
อยู่มันทนมานี่ก็ได้
เมื่อวานมาบ่เห็นคน
จักผมดีบ่จักผมมันใหม่
คือบางอย่างมันเงียบ เลี้ยงกบเลี้ยงปลาเลย
เจอบาทนี้ลุยมากว่ะ ที่จะกำห้าง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมากินข้าวค่ะ
เอ้า ข้างบนมันว่าทรมานสัตว์ทั้งอย่างกิน
เรื่องกินเนาะ
ไปซื้อใช้กระบาปไปที่ถ้าจะบาปอ่ะ
เอาออมซาไว้บ่
ต้องเฮ็ดกระชังเอา บ่เฮ็ดเป็นกระชังไว้ เป็นกระชัง
เรื่องเยอะแต่ที่นั่นครับ
โอ้ยบุรีคนซื้อกำลังมาบ่
ตัวเก่าแล้วตู้เย็นก็ไม่ได้เบิดอยู่ก็กิน
ยังไม่ลงนะครับ
เพราะเราทำไม่ค่อยอันแวะตู้เย็น แล้วซื้อไว้โดนมันยังไงกินอยู่
อืม
เบิดอยู่
ไปในงานจอบ
ไปให้กัน
ปล่อยหมดเลย
ยังไม่ได้กินกันยังไม่ได้กิน
เอาไปเลยกินไปเลย
ตัวกันก็ไม่ค่อยกิน
กินก็หลายคนอยู่หยิบไปเลย
หืม
เอาไปยัง
ไก่ไม่ใช่
หยิบเลย ค่อยกินไม่เยอะหรอกไฟก็แค่ก็อิ่มแล้ว
มึงมาเอาข้าว
แอนไปของผู้เดียว เวลาแม่ดอก หลายอยู่นะ เป็นความเลย
คนป่วยปะนี่ซอกแล้วมั้ง
ครับผม ครับติดกันครับ
ป้าแตนก็อาบน้ำจนเปื่อย
ไป
แต่ละเมื่อยน้ำคนป่วย
พูดเลย
พูดบัง
นานาจะเห็นป้าแตน
เปรี้ยวป่วย ป่วยอย่างนี้ ตัวการเมือง
มันดำนานอ่ะ
ย่างมาส่งลูกเขาแล้วว่า
มันแบกกล้าเพราะมันแบกกล้าไง
รสชาติเยอะเลยขายไม่ร้าน
ตรงนี้บอก จะทั่วไปต้องทั่วไปไม่ได้แล้วหนูเนาะ
ไม่
แล้วโทรศัพท์อยู่ไหน
แต่แล้วก็คิดว่าแล้วเราก็กลับมา
อ้าวใครเอากล้อง กล้องย่า ไม่กล้องย่าอยู่นะ
โอ้ย ช่องไร้คุณภาพ ไม่ได้สั่งภาพเลย
อะไรไม่ว่าชื่อค่อยไม่แล้วเนาะมือหนึ่งเนาะ
ว้าย
อืม
บอกคนอื่นเขาก็ให้ข่อยเนาะ
อืม
เอ้าเป็นไงวะ